นิดาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอาศัยอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ไม่ใช่ในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ที่แสงสีวุ่นวายแต่เป็นเมืองเล็กๆที่ทุกคนรู้กันดีว่าใครกำลังคบกับใครใครแค่จีบกันเล่นๆนิดาทำงานที่บริษัทโฆษณาเล็กๆในเมืองมีแต่การใช้โปรแกรมแต่งภาพกาแฟดำเข้มข้นและลูกค้าที่ชอบทำตัวเป็นใหญ่รวมถึงเพื่อนร่วมงานที่สนุกกับการเมาเรื่องดราม่าของคนอื่นเรื่องรักๆของนิดานั้นเคยมีแต่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องตลกที่เธอเล่าแล้วก็ขำออกมาอาทิตย์หนุ่มแฟนเก่าของเธอคบกันได้เพียงหกเดือนเขาดูดีมากจนเกินไปเสื้อเชิ้ต ขาวผูกคอเรียบร้อยมือถือ ไอโฟน ที่เขาหมุนเล่นเหมือนกระจกและมักจะวางหน้าจอลงเสมอเหมือนเขาคิดว่าเธอจะแอบดูเขาในมือถือช่วงแรกเขาเป็นเจ้าชายวานิลาส่งข้อความสวัสดีตอนเช้าสวยจังมื้อเย็นที่เขาทำให้คือมาม่าราดซอสมะเขือเทศพร้อมเซอร์ไพรส์แถมยังซื้อไวน์ราคาถูกจากร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านแต่หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นนิสัยเดิมๆโทรศัพท์ชาร์จทิ้งไว้ในรถหายตัวไปโดยไม่บอกเหตุผลและคำแก้ตัวเดิมๆว่าแค่หลับไปเองแต่สาวไทยไม่ใช่พวกอารมณ์ร้อนพวกเธอเป็นนักสังเกตการณ์ที่เฉียบขาดรอดูและวิเคราะห์ทุกอย่างแล้วตัดสะ อินใจจะแทงถูกจุดและเจ็บแสบอย่างไม่ปราณีวันหนึ่งน้องสาวของอาทิตย์ชื่อเปรมฤดีซึ่งนิดามีสายตาเชื่อมโยงแบบลับๆกับเธอส่งรูปมาให้ดูในภาพนั้นอาทิตย์ไม่ได้อยู่คนเดียวแต่กำลังยิ้มแย้มกับสาวฟิตเนสคนหนึ่งที่รูปร่างดูเหมือนครูสอนเต้นมากกว่าครูสอนกล้ามเนื้อท่าทางกอดคอกันอย่างสนิทสนมพร้อมแคปชั่นวันศุกร์ร้อนแรงที่ยิมไม่ได้มาสร้างกล้ามเนื้ออย่างเดียวนิดาไม่ได้ทำตาโตแต่หัวเราะออกมาเพราะในตอนนั้นเองเธอคิดถึง สหรัฐชายสูงวัยที่มีเสียงแหบพร่ามือแข็งแรงที่รู้จักสัมผัสถูกจุดเสมอสหรัฐเป็นชายที่สุภาพเกินไปมองเธออย่างตั้งใจพูดนุ่มนวลและนิดาในตอนนั้นก็ยังเป็นสาวน้อยที่แกล้งทำเป็นไม่สังเกตว่าเขามองขาเธอเวลาที่เธอใส่กางเกงขาสั้นแต่ตอนนี้เธอไม่ใช่เด็กน้อยอีกแล้ววันเสาร์อาทิตย์ไปยิมตามที่คาดไว้แม่ของอาทิตย์ชื่อวราพรเดินทางกลับบ้านสวนที่จังหวัดลำพูนกับเพื่อนๆส่วนสหรัฐอยู่บ้านนิดาพกเค้กช็อกโกแลตในมือใส่ชุดเดรสสีแดงเข้มรัดรูปคอเว้าลึกไม่ใส่ชุดชั้นในใต้ชุดมีเพียงความตั้งใจเท่านั้นสหรัฐเปิดประตูดอ วยอเสื้อเชิ้ตสีขาวกระดุมบนปลดออกสองเม็ดเคราเคร่งขรึมเล็กน้อยนิดาพูดว่าแค่อยากแวะมาคุยหน่อยนะวันนี้ว่างหรือเปล่า เขายิ้มมุมปากนั่นคือรอยยิ้มที่ทำให้มีประกายไฟวิ่งผ่านบ่าสำหรับคุณไม่มีวันว่างหรอกพวกเขานั่งลงบนโซฟาสหรัฐนั่งตัวใหญ่และผ่อนคลายนิดาค่อยๆขยับขาให้ชุดเดรสยกขึ้นเล็กน้อยเพื่อเปิดโอกาสให้จินตนาการทำงานแล้วเริ่มเล่าทุกอย่างตั้งแต่การทรยศของอาทิตย์การค้นพบความจริงและความโกรธแค้นผสมความว่างเปล่าที่เธอรู้สึกสหรัฐเงียบฟังเธออย่างตั้งใจไม่ตัดสินไม่ขัดจังหวะคุณไม่สมควรได้รับแบ บันนี้เลยเขาพูดในที่สุดคุณเป็นคนจริงใจเกินกว่าจะเจอกับเรื่องเลวร้ายแบบนี้แล้วผู้ชายจริงๆทำยังไง นิดาก้มตัวเข้าไปถามเขาช่วยให้ลืมคนที่ทำร้ายได้เขาทำให้คุณรู้สึกเป็นผู้หญิงเธอแต่มือเขาที่หัวเข่างั้นช่วยลืมเขาหน่อยสิเธอกระซิบเขาไม่รีรอมือวางไว้ที่เอวของเธอริมฝีปากที่เต็มเปี่ยมด้วยความมั่นใจและความกระหายในประสบการณ์ประทับลงบนปากของเธอนี่ไม่ใช่จูบของวัยรุ่น แต่นี่คือจูบของผู้ชายผู้ใหญ่ที่รู้ว่าต้องสัมผัสอย่างไรด้วยแรงกดและจังหวะแบบไหนมือของนิดาหาอบรอบคอของเขาหัวใจเต้นรัวในหูเธอลืมไปหมดแล้วว่าใครเธอมาเพื่ออะไรเหลือเพียงแค่สัมผัสของผิวหนังกลิ่นตัวและน้ำหนักของร่างกายเขาชุดเดรสหลุดลื่นเหลือเพียงชุดชั้นในลูกไม้สีดำเธอถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ยังดูไร้กาจเขาจูบเธอช้าๆมือสำรวจร่างกายเธอด้วยความเคารพแต่แฝงด้วยความเร่าร้อนไม่รีบร้อนกลับชิมรสทุกตารางนิ้วนิดาครางเบาๆแต่ไม่ใช่ครางเจ็บปวดนี่คือครางแห่งอิสรภาพครางของผู้หญิงที่ทำในสิ่งที่ต้องการโดยยังไม่หวาดกลัวหลังจากนั้นพวกเขานอนบนโซฟาเปลือยกายหอบหายใจและหัวเราะกันเหมือนเด็กที่เพิ่งขโมยลูกอมมากินในตู้เสื้อผ้าแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าแต่เป็นห้องรับแขกของภรรยาของเขาเองแต่เธอไม่รู้สึกผิดเธอรู้สึกอิสระเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เธอไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่เด็กสาวที่ถูกทิ้งแต่เป็นผู้หญิงที่กล้าหาญเป็นที่ต้องการและอันตรายนิดาเดินบนถนนเมืองแม่แจ่มราวกับเดินบนเวทีผมรวบเป็นมวยสูงริมฝีปากทาสีแดงเข้มตากลมใสที่ซ่อนประกายเย้ยหยันไว้เบื้องหลังแว่นตาทรงกลมอาทิตย์เริ่มกลับมาเคลื่อนไหวหลังจากนั้น นั้นหนึ่งสัปดาห์คลาสสิกมากเมื่อเขารู้ว่าเธอไม่ได้วิ่งตามเขาอีกต่อไปเขาก็เริ่มส่งข้อความมาคิดถึงเธอมากเราควรคุยกันหน่อยนิดาไม่ต้องทำอะไรแค่เปิดอ่านและเงียบแต่ไม่ใช่กับสหรัฐเขาไม่ได้ส่งข้อความแต่ลงมือทำวันอังคารเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเขาส่งข้อความง่ายๆว่าวันนี้อยู่บ้านคนเดียวเอาของแรงๆมาด้วยนะนิดายิ้มแล้วหยิบชุดเดรสสีแดงสดสีหลังเปิดกว้างไร้แขนไร้ชุดชั้นในร่างกายทาออยบางๆหน้าอกโด่ง ผมฟูเล็กน้อยเปียกหมาดรองเท้าส้นสูงบางเฉียบเธอไม่ได้เดินไปหาผู้ชายเธอบินไปสหรัฐเปิดประตูให้โดยไม่พูดอะไรมีเพียงสายตาจะหิวโหยเหมือนคนที่เตรียมอาหารค่ำเองและรออยู่พวกเขาเงียบเกือบตลอดเวลาเขาพาเธอไปที่ครัวเปิดเพลงเก่าวิสบอโต๊ะว่างเปล่ามีเพียงแก้วเล็กกับกาน้ำเชอรี่เอาของหวานมาหรือเปล่า เขาถามของหวานวันนี้ไม่ใช่ขนมในถ้วยแต่มาในส้นสูงต่างหากเธอตอบเขารีบจับเธอเข้ามาแต่ไม่หยับมือหนึ่งลูบไล้หลังอีกข้างโอบเอวพวกเขายืนชิดจนร่างกายแทบกลืนเป็นหนึ่งเดียวเขากระซิบคืนนี้เธอไม่ไปไหนเธอไม่คิดจะไป ไหนแล้วพวกเขาย้ายไปห้องนอนผ้าห่มลายเพชรที่ดูสุภาพเกินกว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นสหรัฐวางเธอลงโดยหันหน้าคว่ำค่อยๆยกชายชุดเดรสขึ้นมือของเขาไล้ไปตามต้นขาเธอยืดตัวอย่างเชิญชวนเขาไม่มีรีบทุกท่าทางเหมือนหมากในเกมหมากรุกที่วางแผนล่วงหน้าคืนนั้นเขาใช้ผ้าพันคอผ้าไหมลายดอกป๊อปปี้ปิดตากระซิบคำหวานลามกที่ทำให้จิตใจลอยหายไปทั้งหมดเมื่อสายตาถูกปิดร่างกายฟังเสียงสัมผัสต่างออกไปทุกสัมผัสเหมือนระเบิดพลุเจ้าของสัมผัสไม่ได้แค่แตะแต่ควบคุมลมหายใจชีพจรและใจของเธอจากนั้นเขาก็ถอดเสื้อผ้าเธอออกจนเหลือแต่ตา วอตนเปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้าไม่มีการควบคุมมีเพียงผิวหนังและความต้องการพวกเขารักกันนานช้าๆในท่าทางที่ไม่ใช่แค่ความสุขแต่ยังเป็นการครอบครองนิดาเป็นฝ่ายบนเขาอยู่ข้างหลังกำมือเธอไว้เบาๆกระซิบว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ต้องการที่สุดที่เขาเคยเห็นหลังจากนั้นยากที่จะกลับไปหาผู้ชายข้างถนนเมื่อทุกอย่างจบพวกเขานอนในแสงสลัวเขาลูบผมเธอและเล่าถึงความฝันที่อยากเป็นนักดนตรีตอนหนุ่มๆแต่กลายเป็นวิศวกรแทนแต่ตอนนี้ฉันมีเธอแล้วเขาพูดถ้ายังมีอยู่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เธอตอบแล้วคลุมผ้าห่มแต่ฉันอยากให้มันไม่ใช่แค่ตอนนี้แต่ตลอดไปสหรัฐหยุดนิ่งนิดารู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงอีกต่อไปเรื่องราวยังไม่จบ เช้าวันรุ่งขึ้นนิดาหยิบตะกร้าผลไม้สดๆเตรียมไปเยี่ยมบ้านสวนของสหรัฐที่อำเภอแม่ริมใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่เธอใส่ชุดเดรสสีขาวบางเบาวัสดุผ้าชีฟองโปร่งแสงรัดรูปพอดีตัวมีสายเดี่ยวบางๆเผยให้เห็นไหล่ขาวเนียนและต้นคอที่เรียวงามเท้าเปลือยเปล่าในรองเท้าแตะเรียบง่ายแต่สายตาของเธอเปล่งประกายไปด้วยความมั่นใจสหรัฐมารอรับที่ประตูบ้านสวนเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าฟอกสีกระดุมเปิดสองเม็ดเผยอกกว้างและกล้ามเนื้อแขนที่ยังคงความแข็งแรงผมจัดทรงอย่างธรรมชาติแต่หนวดเครายังไม่โกนสะอาดเหมือนเคยวันนี้สบายสบายดีไหม เขาถามพร้อมรอยยิ้มจางๆสบายมากคณิดาตอบพลางยกตะกร้าผลไม้ขึ้นเหนือศีรษะเอาอารมณ์ดีมาฝากด้วยนะบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยเสียงนกร้องและลมพัดผ่านใบไม้เธอเดินไปนั่งบนเปลตะข่ายที่แขวนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่สหรัฐนั่งลงข้างๆดึงชายชุดเดรสเธอขึ้นเล็กน้อยเผยเรียวขาที่เนียนนุ่มและขาวผ่องชุดนี้เหมาะกับเธอจริงๆเขาพูดพร้อมจ้องลึกเข้าตานิดายิ้มอย่างรู้ทันแต่ระวังนะเดี๋ยวลมพัดแรงจนเธอเป็นข่าวข่าวอะไรคะเธอแกล้งถามข่าวว่านิดาไปเที่ยวบ้านสวนกับผู้ชายแล้วชุดปลิวสหรัฐหัวเราะเบาๆนั่นแหละเสียงหัวเราะของทะ งสองดังขึ้นท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบแต่ภายใต้ความสุขนั้นกลับมีความตึงเครียดซ่อนอยู่นิดาสหรัฐเริ่มพูดเสียงต่ำแม่ของอาทิตย์กลับมาแล้ววราพรเธอเริ่มสงสัยบางอย่างนิดารีตามองเขาแปลว่าอะไร สหรัฐถอนหายใจเธอไม่ได้พูดตรงๆแต่สายตาเธอเหมือนจะบอกว่าเธอรู้เรื่องบางอย่างนิดารู้สึกเหมือนมีหนามแหลมทิ่มแทงใจแต่ก็พยายามเก็บอารมณ์แล้วเราจะทำยังไงเราต้องระวังและต้องเตรียมตัวทั้งคู่เงียบไปชั่วครู่ ก่อนเสียงโทรศัพท์ของนิดาจะดังขึ้นเธอหยิบขึ้นมาดูเป็นข้อความจากน้องสาวของสหรัฐเปรมฤดีที่ส่งข้อความสั้นๆว่าเห็นอาทิตย์เดินวงเวียนแถวบ้านเธอบ่อยนะนิดากลืนน้ำลายเธอรู้ทันทีว่าเกมนี้กำลังยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าที่เคยคิดสหรัฐมองหน้าเธออย่ากังวลไปเองนะแต่เราต้องรอบคอบนิดาหันไปมองท้องฟ้าสีครามเห็นเมฆลอยผ่านไปช้าๆเหมือนเวลาที่เธออยากหยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้แต่รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้เหมือนฝนจะมาเธอกระซิบฝนที่ว่าอาจทำให้ทุกอย่างเปียกปอนหรือทำให้เราเติบโตสหรัฐตอบกลับพร้อมรอยยิ้มที่เต็ม ไปด้วยความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกันแล้วทั้งสองก็เงียบไปอีกครั้งท่ามกลางความสงบที่แสร้งทำเป็นปกติแต่ความลับและความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า ค่ำคืนที่แม่ริมเงียบสงัดนิดาเดินออกจากบ้านสวนในชุดเดรสสีดำเข้ารูปตัดเย็บอย่างประณีตผ้าสตินมันเงาไหลลื่นคลุมร่างกายเธออย่างพอดี ทิ้งชายกระโปรงยาวคลุมเข่าที่เผยให้เห็นเรียวขาเนียนขาวรองเท้าส้นสูงสีดำเปิดหัวเล็กน้อยเพิ่มความเย้ายวนอย่างพอดี เธอสวมสร้อยคอทองคำเส้นเล็กๆที่ปลายหยดน้ำเพชรสะท้อนแสงระยิบระยับพร้อมกับกำไลข้อมือเงินที่ดูเรียบหรูแต่ทรงพลังสหรัฐยืนรอหน้าประตูบ้านด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวที่ปลดกระดุมสองเม็ดบนสุดเผยอกขาวเนียนผมจัดทรงแบบไม่ตั้งใจแต่ดูเซ็กซี่เล็กน้อยหนวดเคราเล็กๆที่ค่ะ อบปากเพิ่มเสน่ห์ของชายผู้ใหญ่ที่มีความลึกลับคืนนี้เธอสวยเหมือนดาวดวงหนึ่งที่ตกลงมาจากฟ้าฟ้าสหรัฐพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลก่อนจะยื่นมือมาจับมือเธออย่างอ่อนโยนนิดายิ้มเจ้าเล่ห์ขอบคุณค่ะแล้วเจ้าดาวดวงนี้จะบินไปไหนคืนนี้ไปที่ที่ไม่มีใครรบกวนที่ที่เวลาหยุดเดินสหรัฐตอบพร้อมดึงเธอเข้ามาใกล้พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านสวนที่ถูกตกแต่งด้วยแสงเทียนอ่อนๆกลิ่นหอมของดอกไม้และไม้เนื้ออ่อนลอยอบอวลในอากาศผ้าม่านสีแดงเข้มถูกดึงปิดเพื่อปกป้องความลับและความปรารถนาในคืนนี้นิดานั่งลงบนโซฟาหนังสีดำที่นุ่มนวลสหรัฐ ผนังข้างๆเธออย่างผ่อนคลายมือของเขาลูบไล้ต้นแขนของเธอช้าๆสร้างความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนเราถึงต้องโกหกตัวเองบ้าง สหรัฐถามพลางมองลึกเข้าไปในดวงตาของนิดาบางทีมันก็เพื่อความสุขชั่วคราวหรือเพื่อปกป้องหัวใจที่บอบช้ำเธอตอบเสียงเบาพร้อมกับนิ้วที่เล่นกับปลายผมสลวยสหรัฐกดริมฝีปากลงบนมือของเธอแต่กับเธอฉันอยากให้ความจริงเป็นสิ่งเดียวที่เราแบ่งปันกันเสียงเพลงแจ๊สเบาๆดังขึ้นจากเครื่องเล่นเสียงในมุมห้องสร้างบรรยากาศโรแมนติกและลึกลับในเวลาเดียวกันสหรัฐค่อยๆโน้มตัวเข้าหาเธอรู้สึกถึงลมหายใจอบอุ่นที่กระทบกับแก้มและริมฝีปากของเธอมือหนาค่อยๆเลื่อนขึ้นไปสัมผัสแผ่นหลังเปลือยเปล่าที่เผยออกมาจากชุดเดรสที่รัดรูปคืนนี้เขากระซิบฉันจะทำให้เธอลืมทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมานิดาหัวเราะเบาๆฟังเหมือนคำสัญญาที่ยากจะทำได้จริงนะคะก็เพราะมันยากมันถึงมีค่าที่สุดสหรัฐตอบพร้อมจับมือเธอแน่นขึ้นจากนั้นทั้งคู่จมอยู่ในอ้อมกอดและความรู้สึกที่ลึกซึ้งทุกสัมผัสเป็นเหมือนบทกวี นี่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆแต่ขณะที่เวลาผ่านไปเสียงโทรศัพท์เครื่องเก่าที่วางอยู่บนโต๊ะดังขึ้นอย่างไม่คาดคิดสหรัฐหยิบขึ้นมาดูแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันทีใครนะนิดาถามเสียงสั่นสหรัฐนิ่งไปก่อนจะตอบไม่มีใครควรจะโทรมาในเวลานี้โดยเฉพาะคนนี้นิดารู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงขึ้นความสงบที่เธอรู้สึกในคืนนี้เริ่มสั่นคลอนแล้วจะทำยังไงต่อไปเธอถามด้วยเสียงแผ่วเบาสหรัฐก้มหน้าลงเราต้องพร้อมเพราะคืนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเราอีกต่อไปแล้วแสงเทียนสลัวลงเหลือเพียงความมืดที่ปกคลุมและความลึกลับที่กำลังรอคอยการเปิดเผยเอ เรื่องราวไม่ได้จบแค่นี้ รุ่งเช้าที่เชียงดาวนิดาเดินออกจากบ้านพักตากอากาศในชุดกระโปรงไหมพรมสีเบจอ่อนรัดรูปพอดีตัวสะท้อนแสงแดดอ่อนๆทำให้ผิวเนียนขาวของเธอโดดเด่นเสื้อแขนกุดเปิดไหล่เผยให้เห็นกระดูกไหปลาร้าชัดเจนรองเท้าส้นสูงสีครีมเปิดนิ้วเท้าเพิ่มเสน่ห์แบบเรียบหรูนิดาสวมต่างหูทองคำรูปดอกบัวเล็กๆที่โบกสะบัดตามการเคลื่อนไหวของเธอผมยาวประบ่าถูกจัดทรงลอนเบาๆให้ดูเซ็กซี่แบบไม่ตั้งใจสหรัฐนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านในเสื้อโปโลสีกรมท่ากางเกงขายาวสีครีมท่าทางผ่อนคลายแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความระแวดระวังเมื่อคืนเป็นไงบ้าง เขาถามเสียงนุ่มนิดายิ้มบางๆเหมือนฝันที่ตื่นมาแล้วไม่อยากให้มันจบสหรัฐถอนหายใจหนักๆฝันบางทีก็เป็นกับดักนะโดยเฉพาะถ้าใครอยากให้เราติดอยู่ในนั้นตลอดไปก่อนที่นิดาจะตอบเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งพลางพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังข้อความนี้ทำให้ฉันรู้ว่าเกมนี้มันไม่ได้จบแค่นั้นนิดามองหน้าจอโทรศัพท์ในมือสหรัฐพบข้อความสั้นๆจากหมายเลขไม่ทราบชื่อว่าคืนนี้อย่าประมาทเขากำลังดูเราอยู่หัวใจของนิดากระตุกกุกเธอรู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจับจ้องจากความมืดใครกันเธอถามเสียงเบาสหรัฐมองออกไปนอกเขต ฮันบางทีอาทิตย์อาจไม่ใช่ปัญหาเดียวของเรานิดาพยายามกลั้นหายใจก่อนจะพูดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปในขณะที่สายลมพัดผ่านต้นไม้เสียงนกร้องไล่ตามความเงียบสัญญาณเตือนภัยในใจของทั้งสองกำลังดังขึ้นและในเงามืดของป่าเชียงดาวใครบางคนกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่พร้อมกับแผนการที่ยังไม่เปิดเผยเรื่องราวกำลังเข้าสู่บทใหม่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายมากขึ้น ค่ำคืนหนึ่งที่ตลาดโบราณเมืองน่านนิดาเดินผ่านซุ้มไม้ไผ่ประดับโคมไฟสีส้มอ่อนๆใส่ชุดเดรสผ้าซาตินสีมรกตะรัดรูปจนเห็นสัดส่วนโค้งเว้าของร่างกายอย่างชัดเจน ชายกระโปรงยาวถึงข้อเท้าเผยให้เห็นรองเท้าส้นสูงสีทองที่เปล่งประกายเมื่อสะท้อนแสงไฟ เธอสวมต่างหูระยะทองคำลายดอกไม้และกำไลข้อมือเงินที่ขยับตามจังหวะเดินผมดำยาวถูกม้วนเป็นลอนหลวมๆปล่อยไหลเพิ่มเสน่ห์แบบลึกลับน่าค้นหาสหรัฐยืนอยู่ใกล้ๆในชุดสูทสีเทาเข้มที่ตัดเย็บพอดีตัวเสื้อเชิ้ตขาวคอปกเปิดกระดุมสองเม็ดบนสุดเผยอกกว้างผมจัดทรงอย่างประณีตและหนวด เคราเงียบสงบเพิ่มความเป็นผู้ชายมีเสน่ห์พร้อมอำนาจลึกลับคืนนี้ตลาดดูสวยกว่าที่เคยนะสหรัฐพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เหมือนกับเธอที่สวยยิ่งกว่านิดาหัวเราะเบาๆอย่าพูดเล่นสิเดี๋ยวคนอื่นหาว่าฉันอวดพวกเขาเดินเคียงข้างไปตามทางเดินที่เต็มไปด้วยร้านค้าขายของแฮนด์เมดและอาหารพื้นเมืองกลิ่นหอมของข้าวเหนียวมะม่วงและน้ำพริกหนุ่มลอยมาแต่จมูกแต่ความจริงแล้วสหรัฐหยุดเดินมองลึกเข้าไปในดวงตาของนิดาฉันรู้สึกเหมือนคืนนี้มีบางอย่างผิดปกติเช่นนิดาถามเสียงเบาเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามเราและไม่ใช่แค่คนทอน รมดาทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของนิดาดังขึ้นเธอหยิบออกมาดูข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอคืนนี้ระวังตัวให้ดีใครบางคนไม่พอใจนิดาและสหรัฐสบตากันความเงียบก่อตัวขึ้นเหมือนสายลมที่สงบก่อนพายุนี่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของเราอีกต่อไปสหรัฐพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังมันกำลังกลายเป็นสงครามนิดาพยายามกลั้นลมหายใจแล้วเราจะสู้ยังไงสหรัฐยิ้มมุมปากด้วยกันเราจะไม่มีวันแพ้ในแสงโคมไฟนวลนวล ท่ามกลางเสียงคนและกลิ่นอาหารพื้นเมืองความรักและความลับของพวกเขากำลังถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงและเมื่อคืนผ่านพ้นไปริมถนนมืดๆใครบางคนยืนอยู่โดยไม่มีใครเห็นใบหน้าถูกคลุมด้วยหมวกฮูดลึกลับมือถือส่องแสงจ้าข้อความใหม่ถูกพิมพ์ขึ้นอย่างเงียบๆคืนนี้เกมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น